แบสโตน เบลเยียม สมรภูมิอันแสนหฤโหด เมื่อกองร้อยอีซี่ต้องมาประจำการที่แบสโตน โดยขาดทั้งกระสุน อาหาร อุปกรณ์ต่างๆที่เหลือเพียงน้อยนิด ทั้งหิมะอันหนาวเหน็บ และยังถูกล้อมด้วยทหารเยอรมันจำนวนมาก สำหรับตอนนี้จะถูกนำเสนอผ่านมุมมองของแพทย์สนามที่มีชื่อว่ายูจีน หลังจาก EP 5 ตอนนี้เหล่ากองร้อยอีซี่ก็ได้มาถึงบาสโตน เพื่อปักหลักตั้งแนวรับ ไม่ให้พวกเยอรมันสามารถผ่านตรงจุดนี้ไปได้ ส่วนคนนี้ก็มีชื่อว่ายูจินนะครับ เป็นเสนารักษ์ประจำกองร้อยอีซี่ เขาก็ได้เดินสำรวจพื้นที่ไปเรื่อย เพื่อหาของที่ยังพอใช้ได้ สภาพอากาศตอนนี้ก็เลวร้ายเป็นอย่างมาก อากาศหนาวเย็น แถมหมอกก็ลงหนาจัด ระยะการมองเห็นนะครับถือว่าสั้นมาก ยูจินเขาก็ได้เดินไปเรื่อยนะครับจนเจอเข้ากับศพทหารจำนวนมากนอนตายอยู่ เมื่อเห็นแบบนั้นยูจีนก็รีบถอยกลับทันที เพราะที่เขาอยู่นะครับก็คงเข้าใกล้เขตแดนของข้าศึกมากเกินไป หลังจากที่ยูจีนได้เดินกลับก็เจอเข้ากับผู้กองวินเทอร์นะครับที่กำลังจะโกนหนวด แต่ทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นซะก่อน จึงได้พากันเดินไปดู จนเจอเข้ากับทหารเยอรมันคนหนึ่งที่ได้เดินผ่านแนวป้องกันเข้ามาเพื่อทำธุระส่วนตัว ซึ่งหมอกก็ลงหนามากนะครับทำให้ทหารเยอรมันคนนั้นก็คงไม่รู้ตัว ว่าได้เดินเข้ามายังเขตแดนที่กองร้อยอีซี่อยู่ ซึ่งทหารเยอรมันคนนั้นนะครับก็ได้ยอมมอบตัวแต่โดยดีผู้กองวินเทอร์ก็ได้ค้นตัวทหารเยอรมันคนนั้น ได้ผ้าพันแผลมาอันหนึ่ง จึงได้ให้ยูจีนเก็บเอาไว้ และให้คนพากลับไปคุมตัวเอาไว้ที่หน่วย หลังจากนั้นนะครับนายพลแมคคาลิกกับผู้การสิงห์ก็ได้มาตรวจเช็คความเรียบร้อย ผู้พันสเตเยอร์กับผู้กองวินเทอร์ก็ได้รายงานไปนะครับว่า พวกเขาประจำการอยู่แค่ตำแหน่งเดียว และก็เริ่มเสียหายหนักขึ้นเรื่อยๆ แถมยังถูกโจมตีด้วยปืนใหญ่เป็นระยะระยะ ซึ่งก็ยิงมาบ่อยมาก ไม่มีศูนย์ช่วยเหลือ อาหารก็หมด ชุดกันหนาวก็ไม่มี กระสุนก็แทบไม่มีเหลือ คนก็มีไม่พอนะครับ แนวรับเลยกระจายกันมากข้าศึกจึงผ่านเข้ามาตามรูรั่วได้ระหว่างที่ทุกคนกำลังคุยกันอยู่ ผู้กองนิกก็ได้ตื่นขึ้นมาจากหลุมของเขา และรายงานเกี่ยวกับแนวรบให้ผู้การและนายพลฟัง หลังจากฟังรายงานเสร็จ นายพลกับผู้การนะครับก็ได้ขึ้นรถกลับ แต่ก่อนที่จะกลับนะครับ นายพลก็ได้พูดขึ้นมาว่าถ้าหมอกไม่จางลงในเร็ววันนี้ ก็ลืมกำลังหนุนทางอากาศได้เลย และกองพันที่1ก็เพิ่งออกจากเมืองฟอย โดยพวกเยอรมันไล่บี้อยู่ รถถังปืนใหญ่ก็มีกำลังสนับสนุน ที่นี่ก็คงจะเจอเรื่องร้ายอีกเยอะเลย หลังจากที่นายพลกลับยูจีนก็ได้มาพูดกับวินเทอร์ และได้ขอผ้าพันแผลจากผู้กองวินเทอร์ไป เนื่องจากตอนนี้นะครับขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์มาก ไม่มีเลือด มีแค่ผ้าพันแผลแค่ 2-3 อัน มอร์ฟีนก็ไม่มี ยูจีนเขาก็บอกนะครับว่าเขาพยายามที่จะติดต่อกองพันที่ 3 อยู่ แต่ก็ยังทำไม่ได้ หมอยูจีนนะครับได้เดินมาหาสเปียนาซึ่งก็เป็นเสนารักษ์อีกคนเพื่อแบ่งของที่หามาได้ถึงมันจะมีแค่น้อยนิดก็ตามและตอนนี้นะครับยูจีนเขาก็อยากได้กรรไกรมากเพราะเขาไม่มีใช้เลยระหว่างที่หมอทั้งสองคนกำลังแบ่งของกันอยู่หมวดนอร์แมนผู้บังคับกองร้อยอีซี่ก็ได้เดินมาเห็นและก็บ่นนะครับว่าทำไมหมอถึงมาอยู่ที่เดียวกันถึง2คนถ้ามีคนโดนยิงจะทำยังไงพอบ่นเสร็จนะครับก็ได้เรียกหาจ่าลิปตันถามถึงหลุมที่ใช้หลบของเขานะครับว่าอยู่ไหนจำตำแหน่งหลุมของตัวเองไม่ได้ซะงั้น หมอยูจินยังคงเดินถามทุกคนนะครับว่ามีใครมีมอร์ฟีนเหลือบ้างซึ่งก็ไม่มีใครมีจึงได้เดินมาถามกอร์ดอนนะครับซึ่งกอร์ดอนก็กำลังใช้หมวกต้มกาแฟอยู่ยูจีก็ได้ถามกอร์ดอนนะครับว่าพอที่จะมีกรรไกรคมๆให้เขาบ้างไหมระหว่างที่กอร์ดอนกำลังเทกาแฟออกจากหมวกเสียงระเบิดก็ดังขึ้นพวกเยอรมันนะครับได้ยิงปืนใหญ่เข้ามาใส่ตำแหน่งที่พวกกองร้อยอีซี่อยู่พอมีเสียงระเบิดดังขึ้นเสียงเรียกหมอเรียกเสนารักษ์ตามมาทันทีหมอยูจินก็ได้วิ่งผ่าดงกระสุนดงระเบิดนะครับเพื่อที่จะไปช่วยคนเจ็บให้ทันซึ่งคราวนี้เพนเคลล่าก็ได้รับบาดเจ็บที่แขนแต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่อาการไม่หนักมากหลังจากเสียงระเบิดเงียบลงหมอยูจีนก็ได้บอกให้สเปียนานะครับพาคนไปหากองพันที่3และเอาของที่ยังไม่มีนะครับเช่นผ้าพันแผลเลือดอะไรก็ได้นะครับเอามาให้หมดและยูจีนก็ไม่ลืมที่จะบอกให้หากรรไกรมาให้เขาด้วยอันหนึ่งสเปียนากับเบสจึงได้ออกเดินทางนะครับไปหากองพันที่3แต่เนื่องจากหิมะที่ตกหนักนะครับมองแทบไม่เห็นทางเบสจึงได้เดินตกหลุมที่มีทหารเยอรมันอยู่ทหารเยอรมันคนที่อยู่ในหลุมก็คิดว่าเป็นพวกเดียวกันทำให้ทั้งคู่นะครับวิ่งหนีออกมาได้ทันกว่าทหารเยอรมันคนนั้นจะรู้ตัวก็ยิงไม่ทันแล้วครับทั้งคู่หนีมาได้อย่างหวุดหวิดและก็มาจนถึงกองพันที่3จนได้แต่ที่นี่ก็ไม่มีอะไรให้พวกเขาเช่นกันแถมกองพันที่3ก็โดนถล่มอย่างหนักและก็กำลังจะถอยทำให้ทั้งคู่ก็ไม่ได้อะไรกลับมาที่กองร้อยอีซี่เลยตอนนี้อาหารก็แทบไม่มีเหลือมีอะไรนะครับทุกคนก็ต้องแบ่งกันกินไปก่อน พอตกกลางคืนหมอยูจีนก็ได้มาหาหมวดนอร์แมนและขอชุดปฐมพยาบาลสำรองซึ่งผู้หมวดก็ให้ไปนะครับเพราะเขาบอกว่าเขาจะไม่ถูกยิงอย่างแน่นอนหลังจากนั้นยูจีนก็ได้มาหากอร์ดอนอีกครั้งเพราะกอร์ดอนนะครับได้เรียกเขามาพบกอร์ดอนเขาหามอร์ฟีนมาได้จึงได้เอามาให้กับยูจีนและบอกว่าถ้าอยากได้กรรไกรก็ให้ไปเอากับเพอร์คอตตี้ซึ่งยูจีนนะครับก็ได้ไปค้นกระเป๋าเพอร์คอตตี้และได้กรรไกรมาสมใจหวัง ยูจีนได้เดินไปหาทหารตามจุดต่างๆนะครับเพื่อตรวจเช็คสภาพร่างกายว่ามีใครเป็นยังไงกันบ้างเนื่องจากเสื้อผ้ากันหนาวก็มีไม่พออาหารก็หมดสภาพร่างกายเหล่าทหารก็เริ่มแย่ลงเรื่อยๆส่วนกาเนียนะครับเมื่อเจอหมอเขาก็บอกหมอนะครับว่าตอนนี้เขาแย่มากเวลาฉี่นะครับเขาจะปวดแสบปวดคันมากแต่ยูจีนเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาช่วยอะไรได้ไม่มากเพราะเขาก็มีเพนิซิลลินเลยช่วงนี้ก็ให้ดื่มน้ำมากๆเพื่อบรรเทาอาการไปก่อน ระหว่างที่หมอกับกาเนียคุยกันหมวดคอปตันนะครับก็ได้วิ่งหน้าตาตื่นมาและบอกว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมีเสียงคนร้องเพลงซึ่งกาเนียก็ได้อาสานะครับที่จะไปบอกให้ทุกคนเงียบเอง ตัดมาเช้าอีกวัน เยอรมันนะครับก็ได้ยิงปืนใหญ่เข้ามาถล่มอีกครั้ง คราวนี้ซีดก็โดนสะเก็ดระเบิดเข้าที่ขาได้รับบาดเจ็บอาการหนักอยู่เหมือนกัน ซึ่งหมอยูจีนก็ได้เข้ามาปฐมพยาบาล และจะฉีดมอร์ฟีนให้ แต่ซีดก็บอกว่าเขาไม่เป็นไร เขาทนไหว ให้เก็บเอาไว้ใช้กับคนที่เจ็บมากกว่านี้จะดีกว่า หลังจากนั้นหมอก็ได้พาซีดขึ้นรถจิ๊บนะครับเพื่อออกจากแนวรบเข้าไปที่ตัวเมือง พวกทหารนะครับใช้ที่นี่เป็นโรงพยาบาลชั่วคราวในการรักษาคนเจ็บ ยูจินก็ได้ใช้โอกาสที่ได้เข้ามาในตัวเมือง เพื่อที่จะมาเอาชุดปฐมพยาบาลเพิ่ม ซึ่งที่นี่ก็มีนางพยาบาลนะครับที่คอยช่วยทำแผลให้กับเหล่าทหารนะครับที่ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งก็มีคนเจ็บเยอะมาก แต่ก็ไม่สามารถอพยพคนเจ็บออกจากที่นี่ได้ พวกเขาอพยพมาไกลได้สุดเพียงเท่านี้ ยูจีนได้มาขออุปกรณ์ที่ต้องใช้กับพยาบาลสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอก็มีชื่อว่าเลเน่ เป็นคนในพื้นที่ แต่ที่นี่นะครับก็เหลืออะไรไม่มากเช่นกัน จึงมีให้แค่นิดหน่อย ขนาดผ้าพันแผลนะครับก็ยังตัดผ้าปูเตียงมาใช้แทนเลย หลังจากที่ได้ของมาแล้วยูจีนก็ได้บอกให้รถนะครับกลับไปส่งที่แนวรบอีกครั้ง ซึ่งเขาก็ไม่ลืมที่จะหยิบรองเท้าจากศพทหารคนหนึ่งที่ตายไป เพื่อเอากลับไปให้ทอยที่เขาไม่มีรองเท้าใส่ และระหว่างที่กำลังจะกลับไปแนวรบเลเน่เธอก็ได้วิ่งออกมานะครับและก็เอาช็อกโกแลตมาให้ยูจีนและก็ได้ส่งยิ้มหวานให้ก่อนที่ต่างฝ่ายจะต่างแยกย้ายกันไปทำงาน พอยูจีนกลับมาถึงแนวรบกองร้อยอีซี่ก็ได้จัดทหารหนึ่งหมู่เพื่อที่จะออกไปลาดตระเวน ซึ่งครั้งนี้นะครับพี่คอกก็เป็นคนนำหมู่ ทีแรกหมอยูจีนจะขอออกไปด้วย แต่จอนนี่ก็บอกว่านี่มันเป็นหน่วยลาดตระเวน ให้หมออยู่แนวหลังจะดีกว่า หลังจากที่พูดเสร็จหน่วยลาดตระเวนก็ได้เดินออกไป ซึ่งยูจีนนะครับเขาก็ได้นั่งรอตรงจุดเดิมเพื่อมีอะไรที่เขาพอช่วยได้ หน่วยลาดตระเวนของกองร้อยอีซี่ออกไปไม่ทันไรก็โดนพวกเยอรมันนะครับกระหน่ำยิงใส่อย่างหนักจูเดียนก็โดนยิงเข้าที่คอล้มลงแต่เขาก็ยังไม่ตายนะครับเอฟลอนก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยเพื่อนของเขาแต่พวกเยอรมันก็ยิงไม่ยอมหยุดจึงทำให้เขาเข้าไปช่วยไม่ได้ส่วนพิคอกนะครับผู้นำหมู่ในครั้งนี้ระหว่างที่ทุกคนกำลังยิงต้านพวกเยอรมันกันอยู่เขาก็ได้ถอยออกมาก่อนเพื่อนและไม่รอใครเลยส่วนคนอื่นๆที่เหลือนะครับก็โดนกระหน่ำยิงอย่างหนักจึงไม่สามารถเข้าไปช่วยจูเดียนได้และจำเป็นต้องพากันถอยก่อนเหมือนกันระหว่างที่ทุกคนกำลังวิ่งกลับมาถึงจุดที่หมอยูจีนอยู่ก็มีทหารคนหนึ่งนะครับถูกยิงล้มลงอีกคนหมอยูจีนที่เห็นจึงรีบเข้าไปช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นผู้กองนิกก็ได้มาถามสถานการณ์นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นและก็ได้รู้ว่าจูเดียนนะครับถูกยิงในเขตแดนของข้าศึกไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงจึงไม่สามารถที่จะเสี่ยงเข้าไปช่วยได้ผู้กองนิกจึงได้ให้ถอนกำลังกลับไปที่หน่วยก่อน พอตกกลางคืนหมอยูจีนก็ได้เดินมาหาทอยเพื่อถามเรื่องรองเท้านะครับที่เขาเอามาให้ว่าใส่ได้หรือเปล่าซึ่งตอนนี้ทอยก็โดนน้ำแข็งกัดเท้าจนเปื่อยและถ้าเกิดมันเน่าอาจจะต้องถูกตัดขาก็ได้ซึ่งทอยเขาก็ไม่ยอมที่จะออกจากแนวรบยูจีนจึงแนะนำนะครับให้เขาพยายามรักษาแผลให้แห้งและเปลี่ยนถุงเท้าอยู่บ่อยๆส่วนทางด้านเอฟลอนตอนนี้เขาก็เสียใจเป็นอย่างมากนะครับที่ไม่สามารถช่วยเพื่อนสนิทของเขาเอาไว้ได้ และคืนนี้ก็ผ่านไปอีกหนึ่งคืน พอเช้าก็มีเสียงเครื่องบินดังขึ้นทุกคนที่ออกมาดูก็ต่างดีใจเพราะมันเป็นเครื่องบินจากหน่วยสนับสนุนที่ได้มาส่งเสบียงให้กับพวกเขาเสบียงได้ถูกปล่อยลงมายังตัวเมืองทหารในหน่วยกองร้อยอีซี่ก็ได้ส่งคนมารับเสบียงรวมทั้งหมอยูจีนนะครับเขาก็ได้เข้ามาเอาชุดปฐมพยาบาลและกับพวกมอร์ฟีนด้วยระหว่างที่หมอกำลังเอาพวกยาและกระผ้าพันแผลเขาก็เห็นเลเน่นะครับพยาบาลสาวที่กำลังช่วยทหารที่ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสยูจีนจึงได้เข้าไปช่วยอีกแรงแต่สุดท้ายทหารคนนั้นก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวหลังจากนั้นยูจีนกับเลเน่ก็ได้มานั่งคุยกันถามถึงความเป็นมาว่าทำไมถึงได้มาเป็นพยาบาลอยู่ที่นี่คุยกันได้แป๊บเดียวก็มีคนเจ็บถูกส่งตัวมาจากแนวรบเลเน่จึงต้องรีบไปช่วยคนเจ็บต่อ ตัดมาที่แนวรบกองร้อยอีซี่นะครับยังคงปักหลักตั้งแนวรับไม่ยอมไปไหนเยอรมันก็พยายามที่จะบุกฝ่าเข้ามาให้ได้และคราวนี้พวกเยอรมันก็ได้บุกเข้ามาพร้อมยานเกราะซึ่งกองร้อยอีซี่ก็พยายามต้านเอาไว้อย่างสุดกำลังระหว่างนั้นสโมกี้เขาก็ถูกยิงนะครับและมันก็ทำให้ขาของเขานะครับไม่รู้สึกอะไรเลยหน่วยพลร่มยังคงต้านพวกเยอรมันเอาไว้ได้ผู้การซิงนะครับได้นั่งรถมาหากองร้อยอีซี่และนำจดหมายจากนายพลแมคคาลิฟมาอ่านให้ทุกคนฟังใจความในจดหมายก็จะพูดออกในแนวอวยพรในวันคริสต์มาส ตัดมาในช่วงกลางคืนหมวดลิปตันก็ได้เอารูปแฟนของเขามาให้กับกาเนียดูนะครับและบอกว่าเขาก็เพิ่งถูกบอกเลิกในช่วงคริสต์มาสนี่เองส่วนทางด้านผู้กองวินเทอร์เขาก็ได้เดินมาเจอแฮร์รี่กับพิคอกนะครับที่กำลังก่อกองไฟเพื่อคลายหนาวกันอยู่วินเทอร์ก็ได้บอกว่าก่อกองไฟตอนนี้มันไม่ดีเลยนะแต่แฮร์รี่ก็บอกว่าแค่แป๊บเดียวคงไม่เป็นไรนิกนะครับก็ได้กลิ่นกองไฟเหมือนกันจึงได้เดินมาดูและก็พูดว่าบ้ากันไปแล้วหรือไงแต่ถึงจะพูดแบบนั้นก็ได้มานั่งร่วมวงกับพวกเขาอยู่ดีแต่ก็ก่อกองไฟกันได้ไม่นานเยอรมันก็ได้ยิงปืนใหญ่มายังจุดที่มีแสงไฟอยู่ซึ่งมันก็ตกข้างๆกับแฮร์รี่พอดีนิกได้บอกให้พี่ค็อกนะครับรีบดับไฟทันทีและก็เข้าไปดูแฮร์รี่ซึ่งแฮร์รี่เขาก็โดนระเบิดนะครับได้รับบาดเจ็บที่ขาอย่างหนักร้องด้วยความเจ็บปวดหมอยูจีนก็ได้รีบเข้ามาดูและก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะพาขึ้นรถจิ๊ปไปซึ่งผู้กองวินเทอร์ก็เห็นว่ายูจีนดูเหนื่อยๆเลยบอกให้ขึ้นรถเข้าไปในตัวเมืองด้วยเพื่อหาอะไรกินบ้างซึ่งคืนนั้นในตัวเมืองก็ถูกเครื่องบินของพวกเยอรมันนะครับทิ้งระเบิดถล่มรวมทั้งโรงพยาบาลชั่วคราวที่พยาบาลสาวเลเน่อยู่ก็โดนระเบิดจนเละยูจีนรีบวิ่งเข้ามาดูนะครับซึ่งมันก็ไม่เหลืออะไรแล้ว ยูจีนได้กลับมายังแนวรบอีกครั้งกองร้อยอีซี่ยังคงปักหลักตั้งแนวรับไม่ยอมไปไหน
วันที่ 26 ธันวาคม ปี 1944 กองทัพที่ 3 ของนายพลแพตตันบุกเข้าแนวรบเยอรมันได้ทำให้สามารถส่งเสบียงและอพยพคนเจ็บออกมาได้ เรื่องราวยุทธภูมิแนวโป่งถูกเล่าขานว่าคือหนึ่งในเส้นทางที่แพตตันมาช่วยหน่วยพลร่ม 101 ซึ่งตกอยู่ในวงล้อม ไม่มีสมาชิกคนใดของหน่วยพลร่ม 101 ที่เห็นดีเห็นงามกับการช่วยเหลือในครั้งนี้เลย
ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันมาจนจบถ้าผมสปอยผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยละกันแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อรอชม EP ต่อไปกันด้วยส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายและเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ